โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำอย่างไรที่จะเติมไฟให้กับชีวิตคุณนะครับ หลายคนก็อาจจะใช้ชีวิตไปบางทีไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนแรกก็มีไฟอยู่ แต่ว่านานๆเข้าเนี่ยไฟเริ่มถดถอย แล้วก็ไม่รู้จะเอาไฟกลับมากับชีวิตยังไงนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับ ง่ายๆให้หนึ่งข้อนะครับ เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งเนี่ยที่ผมกับท่านววชิรเมธีนะครับ พระอาจารย์วอเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นกัลยาณมิตรกัน เป็นสหายกันนะครับ แล้วก็คุยกันสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เราเห็นตรงกันมากเลยนะครับ ก็คือว่าเราจะต้อง เป็นนักปฏิบัติ เราจะต้องเป็นนักลงมือทำบางทีไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่าง perfect ไม่จำเป็นต้องให้รอให้ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบก่อน บางทีเรายังไม่รู้ทั้งหมดหรอก แต่พอทำออกมาแล้วเนี่ย เราจะเริ่มเห็นว่าอ๋อตรงนี้ไม่ work อ่ะปรับใหม่นะครับ ข้อนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคนติดกันเยอะมาก เราถูกสอนมาในโรงเรียนในระบบการศึกษาว่า ต้องกากบาทต้องให้ถูกเลยนะ ต้องกขคงเนี่ยต้องให้ถูกเป๊ะเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนมีข้อทำโทษ เดี๋ยวจะเสียหน้า เดี๋ยวจะสอบตก เดี๋ยวจะอะไร แต่จริงๆในโลกความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ เหตุผลหนึ่งที่คนไฟหมดเนี่ยก็คือรอทุกอย่างให้พร้อมก่อน หรือว่านั่งวางแผนอยู่นั่นน่ะ แต่ผมจะบอกเลยนะว่า ตามศาสตร์ของการแรงจูงใจหรือ psychology of motivation เนี่ยคนส่วนใหญ่จะคิดว่า motivation มี motivation ก่อน มีการจูงใจก่อน มีไฟก่อน แล้วค่อยลงมือทำ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณจะมีไฟเมื่อคุณลงมือทำก่อน แล้วไฟจะตามมา อย่าลืมนะครับ ลงมือทำก่อน แล้ว เดี๋ยวมันจะมีโมเมนตัมหรือมีแรงผลักดันอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วคุณจะเริ่มได้ไอเดีย เริ่มมีไฟอะไรบางอย่างที่อยากจะทำต่อนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า โลกก็จะส่งคนมาหรือสถานการณ์มาที่จะป้อนข้อมูลให้คุณเพิ่ม แล้วคุณก็จะมีแรงต่อรับแรงจากคนอื่นด้วย นี่แหละครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มธุรกิจให้เริ่มอะไรเล็ก ๆ ก่อน อย่าไปนั่งวางแผนอะไรกันเยอะแยะจนไม่ได้เริ่มนะครับ แต่ว่าให้ ลองทำอะไรบางอย่างก่อน ลองหาลูกค้าสักคนหาอะไรก็ได้ที่ให้มันขายได้ชิ้นแรกก่อน แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้มี demand นะครับพวกสิ่งที่ผมพูดวันนี้ไม่ได้เป็นทฤษฎีผมผ่านตัวมาเองมาก่อนหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการมาอัดคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ตอนแรกก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาอัดคลิปอะไรแบบนี้ได้ ลองทำนิดนึงก่อน work ทำต่อนะครับ แล้วมันก็ไม่เคย perfect ครั้งแรกเลย มันก็มีอะไรให้เราพัฒนาต่อเรื่อยๆนะครับ คุณไปดูคลิปแรกๆของผมก็จะ ดูบ้านๆมากเลย <laughs> ดูแบบว่าพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมถ้าคุณกำลังหมดไฟกับชีวิต ให้ลองทำอะไรนิดๆก่อนในทิศทางนั้น แล้วไฟคุณจะเริ่มมา พลังชีวิตจะเริ่มมานะครับ อย่าปล่อยให้ชีวิตที่เหลือเป็นชีวิตที่ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ไม่ได้ทำอะไรเป็นคุณค่า คือมนุษย์จะไม่มีความสุขเลย ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเป็นคุณค่า ขอให้พรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ถ้าอยากติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จดีๆนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณที่จะแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนะครับ อย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel ที่นี่นะครับ ตอนนี้มีวิดีโอเกือบ 300 วิดีโอแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชีวิตหลายคนไปมากเลยนะครับ ความมุ่งมั่นของผมอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยได้พัฒนาชีวิตตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ